กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้จะมาว่าด้วยเรื่อง ปิดฤดูกาลหรือว่าปิดตำนานกันแน่แม่บาดนี้พี่น้อง ล่าสุดเนาะพี่น้องเนาะในส่วนของทางเพจดังสบายดีแซ่บก็ได้โพสต์ถึงเรื่องนี้ว่าตารางงานลิเก เดือนกันยาหนึ่งคิวถ้วน แถมไม่มีใครจ้างทำกลุ่มปิด นั่นล่ะพี่น้องโพสต์ดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะก็ทำเอาในส่วนของทางชาวเน็ตเข้ามาพูดถึงเรื่องนี้ แล้วก็อีกโพสต์หนึ่งก็บอกว่า วงผัวตั้งแต่เปิดตัววง มีงานถึงสิบคิวหรือเปล่า อย่าบอกนะ ว่าปิดฤดูกาลนี่แหละพี่น้องก็เลยเป็นในส่วนของเรื่องดังกล่าวที่เป็นประเด็นว่าปิดฤดูกาลหรือว่าปิดตำนานกันแน่นี่แหละพี่น้องก็เลยเกิดเป็นดราม่าถึงเรื่องดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะในส่วนของทางชาวเน็ตก็เข้ามาพูดถึงเรื่องนี้ว่า ในส่วนของที่วงทำใหม่สร้างใหม่ แต่ทำไมไม่มีคนจ้าง มันแปลกมากว่าสันว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าวงอื่นปิดฤดูกาลแต่มีงานในผับ ในร้านอาหาร แน่นเอียดกันทุกวง บางท่านก็ว่าปิดฤดูกาลแบบว่าปิดยาวตลอดกาลเลยหรือ นาสิปิดตลอดกาลนางชอบแต่งว่าสันว่าพี่น้อง อีกประเด็นหนึ่งก็ว่าสิบอกว่าหน้าฝนบ่รับงานกะบ่แม่นว่างานอีกวงหนึ่งเขาคืองานเต็ม ยันปีเจ็ดหนึ่งเลย ปิดฤดูกาลหน้าฝนหรือไง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเขางดรับงานค่ะ เตรียมตัวเล่นละครซ้อมบท ก็เลยเอางานแค่นี้เลยรับงานแค่นี้ แต่อนาคตข้างหน้าอาจจะปิดตำนานเลยก็ได้ไปรับบทซ้อมละครเต็มตัวว่าสันว่าพี่น้อง บางท่านก็ว่า อยากดังไปทางโน้น อยากดับมาทางนี้หนึ่งคิวก็ดีแล้วตัวว่าสันว่า นั่นล่ะพี่น้องในส่วนของเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะทำเอาทางชาวเน็ต FC เข้ามาพูดถึงเรื่องนี้ว่า วงลิเกในหนึ่งเดือนมีหนึ่งงานหรือไง ค่ายโตเกียวในหนึ่งเดือน มีร้อยงานปังไม่ไหวแม่บาททีนี้พี่น้อง เกิดการเปรียบเทียบกันขึ้นมาทันทีเนาะพี่น้องเนาะบางคอมเมนต์ก็บอกว่า แล้วอย่างนี้ลูกน้องจะเอาอะไรกิน น่าสงสารมาก บางคอมเมนต์ก็ว่า ใครกันนะหนึ่งคิวถ้วน ไม่เป็นไรหรอก เมียเขารวย เมียเขาเลี้ยงเอง มูแงว่าสันว่าพี่น้อง ทางคอมเมนต์หลายขนาดพี่น้องเข้ามาพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็มีการเปรียบเทียบกับคณะลิเกวงอื่นๆเพื่อนก็บอกว่าเขามีงานทั้งเดือนเลยนะ ถึงจะเป็นช่วงที่ปิดฤดูกาลหรืออะไรก็แล้วแต่ ในส่วนของวงอื่นทำไมงานเต็มทุกเดือน แล้วก็เต็มตลอดทั้งเดือนว่าซั่นว่า บางท่านก็บอกว่าก็เอาไปเปรียบกันเนาะ ลิเกโนเนมกับลิเกที่เขาดังเขาปังมันก็ต่างกันอยู่ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าไหนบอกพระเอกลิเกชื่อดัง ติงบอกระดับไมค์ทองคำ ระดับพระเอกแถวหน้าพุ้นเด้ คือสิมีงานแค่งานเดียวว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าค่ายเพลงโตเกียวงานล้นยันปีหน้าเลยว่าซั่นว่า นั่นล่ะพี่น้องในส่วนของ เอฟ ซี เนาะพี่น้องเนาะที่เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์ก็มีเข้ามาว่าอ่ามีตั้งแต่ว่าให้วงเดียว วงอื่นเขาก็ปิดฤดูกาลกันหน้าฝนเขางดรับงานกัน เขาก็รับงานนิดๆหน่อยๆคือกันนั่นละบางวงเขาก็บ่รับเลย มันไม่เห็นจะแปลกว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องในส่วนของทาง เอฟ ซี อ่าที่เขามาเว้าแล้วก็ถกกันเรื่องดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะ บางคอมเมนต์เพิ่นก็บอกว่าพากันอิจฉาเขาหลายตี้แล้วมาแซะเขาแบบนี้ตลอด วงเขาก็มีงานเหมือนเดิม อย่ามาติ อย่ามาแซะเขาหลายประมาณนี้พี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องในส่วนของเรื่องดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นประเด็นเรื่องนี้จนได้ว่าปิดฤดูกาลหรือว่าปิดตำนานกันแน่นั่นเองพี่น้อง แล้วพี่น้องคิดเห็นกันยังไงในเรื่องนี้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวเจดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า